โอเคก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับวันนี้นะครับผมก็มากับบอมหมูนะครับผมบอมตัวนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำเกี่ยวกับบอมหมูบ้างแล้วกันเนาะ โอเคเนื่องจากผมไม่ได้เล่นบอมหมูนานมากเลยนะครับ มาเดี๋ยวคลิปนี้ก็เน้นยิงมัมมี่ไปเลยแล้วกันเนาะ ลุยครับได้หนึ่ง kill ครับ เปิดคลิปมาได้หนึ่งแล้วนะครับ ห้องนี้ no bomb จี จี นะครับเลยต้องเอาบอมหมูมาเล่นแทนนะครับ ก็คือใครที่มันเล่นสี่รูแปดดาวก็คือมันแหกกฎนั่นเองนะครับโอเคพวกขยะนะครับผม ไปดีหนีดีรออะไรอะเฮ้ย อะไรอะไร เฮ้ย มาดิโชเนอร์ใส่ไปหนึ่งทีเมื่อกี้ อืม อะ ขึ้นมาขึ้นมาครับ ผมขอวิ่งขึ้นหอเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห แม่งตาโอเรานะครับใจแทบวายเลยนะครับ ดีนะครับมันตบเราไม่โดนนะครับเมื่อกี้แม่งผมเกือบตายแล้วนะครับบอมตัวนี้นะครับจะยิงง่ายกว่าบอมหมูเออบอมสี่รูนะครับเพราะว่ามันแค่ยิงไปตรงไหนก็โดนแล้วอะนะครับรัศมีมันกว้างนะครับ โอเค คือถ้าเป็นสี่รูเนี่ยเราต้องแบบยิงให้มันโดนเต็มๆนะครับ นี่ก็แค่ยิงไปนะครับ ตายแล้วเห็นไหม แรงมากๆนะครับ ตอนล่องหนมาครับ ไปไหนแล้ววะ มาดิ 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 มาดิครับ ตายไปหนึ่งครับ อุ้ย เฮ้ยข้างล่างมาข้างล่างมาข้างล่างมาโหยิงโคตรนัวเลยนะครับผมพูดเลย คลิปนี้น่าจะถูกใจสาวกสายมัมมี่แหละนะครับพูดเลยนะครับแบบว่ายิงกันมันมากนะครับ โอเค มาดิครับ กระสุนหมดชิบหายแล้วไง เมื่อกี้เหมือนตัวล่องหนมาด้วยนะครับ ต้องไปหากระสุนเก็บว่ะ อยู่ข้างล่างเลยนะครับลงไปกูจะรอดไหมเนี่ยกู ไปไว้เพื่อกระสุนเว้ยทำได้ครับ มา มาครับมาครับ มาครับ มาครับ เฮ้ยอะไรอะไร ไปนู่น โอเคครับ อะไรอ้อมมาทางนี้ครับอ้อมมาทางนี้ฮะ มาดิ มาดิ มาดิอุ้ยเฮียตาย เดี๋ยวทำไมเมื่อกี้มันหันหน้าไปทางนู้นไม่ใช่เหรอวะ ตบเราโดนได้ไงวะเฮีย โอเคครับเหมือนมัมมี่มันน่าจะไม่ตรงนะครับเมื่อกี้ เกิดบั๊กอะไรขึ้นวะ ตายไปซะตายไปซะนะครับเรียบร้อยมีตัวหนึ่ง เฮียมันไม่โดน โอเค อย่างนี้น่าจะเสร็จนะครับ เรียบร้อยครับ เหลืออีกสามตัวนะครับ แต่ว่าเวลาไม่น่าทันแล้วว่ะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าลงมาเก็บกระสุนนะครับ แต่ว่าลงมาก็ได้ตกไปสองตัวนะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ฝากกระทืบไลค์ด้วยแล้วกันนะครับ ไป ถ้ามันถึงยี่สิบไลค์แล้วก็กระทืบไปเรื่อยๆนะครับ เออ ไม่ใช่ถึงยี่สิบไลค์แล้วหยุดไลค์นะ ไม่ต้องนะครับ ฝากไลค์ด้วยนะฮะ โอ้ เป็นอามี่ด้วยตอนนี้ ปึ๊บ สวัสดีครับ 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 ตายไปอีกหนึ่ง มาดิ มาดิ หาที่อื่นตบนะครับ สักครู่นะครับ ขึ้นหอไปมันน่าจะแบบ ไม่รอดนะครับ เฮ้ย นี่ไงตายไปดิ โอเคครับ สวยเลยนะครับ ใต้หอไม่มีเนาะ ไปเลยครับ วิ่งขึ้นข้างบนเลย ไป เพื่อน อย่าขวางกันนะครับ วิ่งไปเลยเพื่อน เร็ว ตายไป อืม วิ่งมารับกรงเล็บเองนะฮะ <laughs> โอเค เหลืออีกสามตัวนะครับ จัดว่าชิล โอ้โห ตายเหี้ย ได้อยู่ เป็นตัวผีเปรตนะครับ ผมค่อนข้างชอบเล่นตัวผีเปรตมากนะครับ รู้สึกว่ามันวิ่งไวกว่าปกติด้วยนะครับ ไป แล้วก็ระเบิด ดึม ตายปะน่ะ เออ สวย ข้างบนหอมีอีกไหม เหมือนจะมีอีกตัวหนึ่งป่ะ อ๋อ หมดแล้วมั้งนะครับ ตัวท้ายอยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ครับ ผมมองผ่านไปได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย ตบไม่โดน เออโดนละ เรียบร้อย ตาย นะครับ เหลือตัวเดียว แอบอยู่ไหนวะ มามอบเร็ว หาก่อนนะครับ สักครู่นะฮะ แอบตรงไหนของมันวะ นี่ไง เราเขายิงก่อน โอเค สวย เฮือตาย เลือดผมเหลือน้อยนะครับ เมื่อกี้เลยแตกเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยววิ่งมาให้รอบนึง ตายเรียบร้อยครับ สวยครับ เป็นมัมมี่ก็ตบโหดนะครับ เป็นคนก็ยิงมันเลยนะครับ ให้ผมไปยิงพวกบอมแมทอะไรเงี้ยผมอาจจะสู้ใครไม่ค่อยได้นะครับ แต่เรื่องมัมมี่เนี่ยผมบอกเลยได้หมดนะครับ ใครตึงๆมาวัดเลยนะฮะ ขอขิงหน่อยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว สัตว์เลี้ยง นึกว่าตัวอะไรนะครับ <laughs> มึงเป็นแน่เลยเชี่ยละ ที่ผ่านทุกคนผมโดนแฟดว่ะ จะรอดไหมเนี่ยกู โอเครอดอยู่ รอดอยู่ครับ รอดอยู่ รอดอยู่ วิ่งขึ้นหอมีตัวดักไหมเนี่ย วิ่ มาดิโดนมาดิ โอเคครับเชี่ยเกือบโดดเกือบโดนหลังตบนะครับที่มันมองไม่เห็นเรา ยิงไปเลยนะครับ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาดิ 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 เอาตายแล้วเหรอ โอเคโดนเก็บกระสุนครับ เฮ้ย เฮ้ย มาดิ ครับ มาดิครับ มาดิครับ ตาย ตายครับเรียบร้อยครับ สวยอุ้ย มาดิ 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 มาดิเออสวย อุ้ยตัวฟรี อะไรครับเกิดตรงนี้หรอเกิดตรงนี้หรอ เกิดตรงนี้หรอครับ มาดิครับ นี่หายไปไหนแล้ววะ โอเควิ่งออกไปเลยเอ้ย มาดิ ลงมา นี่หายไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่นี่ข้างบน มาดิตาย มาดิห้าวเลยครับ ยี่แต่ห้าวไม่ได้แล้วว่าเยอะไปวะ เยอะไปเยอะไป ปึ๊บโอ้โหไม่รอดเฮียอ๋อมันเป็นกันทั้งห้องแล้ว โอ้โหจบเลยครับ ผมก็นึกว่าเหลือผมแบบกับเพื่อนอีกหลายคนนะนี่แม่งมันมีเป็นทั้งห้องเลยนะครับ โอเคฮะก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับคือคลิปมันจบแล้วนะครับโอเคเนาะบ๊ายบายครับ
Too many people need to find themselves some safety. Just take control of your life, it's all day to day, yeah. Don't need nobody else, myself can always save. Sometimes I struggle in this.